วิธีล้างขยะในอัลบั้มแกลเลอรี่รูปภาพมือถือ SAMSUNG แตะที่แกลเลอรี่ แล้วให้เราแตะที่อัลบั้มของรูปภาพ แตะที่ไอคอนเมนูเส้นสามเส้นแนวนอนขวามือล่างสุด ก็จะขึ้นไอคอนต่างๆเกี่ยวกับรูปภาพให้เราเลือกใช้งานนะครับ แตะที่ถังขยะ แล้วให้เราแตะแก้ไข ตรงนี้เราสามารถเลือกรูปภาพและวิดีโอที่ลบจากแกลเลอรี่ได้ทีละรูป หรือเราจะเลือกรูปภาพและวิดีโอทั้งหมดก็ได้นะครับ เลือกเสร็จแตะลบทั้งหมด ขั้นตอนสุดท้ายให้เราแตะลบ วิธีล้างไฟล์ขยะในแกลเลอรี่รูปภาพทำง่ายๆช่วยเพิ่มพื้นที่มือถือ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ